ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย
ธงชัยและแผ่นผ้าเหล่านี้
ธงชัยและแผ่นผ้าเหล่านี้
แด่องค์พ่อขุนศรีอินทราทิต
แด่องค์พ่อขุนศรีอินทราทิต
เพื่อเป็นราชพลี
เพื่อเป็นราชพลี
และเครื่องสักการะพระเกียรติยศ
และเครื่องสักการะพระเกียรติยศ
อันปรากฏเลื่องลือทั่วแผ่นดินนี้
อันปรากฏเลื่องลือทั่วแผ่นดินนี้
อันมีกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี
อันมีกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี
สืบเนื่องมา
สืบเนื่องมา
ขอพระบารมี
ขอพระบารมี
แห่งองค์พ่อขุนศรีอินทราทิต
แห่งองค์พ่อขุนศรีอินทราทิต
จงปกปักรักษาบ้านเมือง
จงปกปักรักษาบ้านเมือง
ปกเกล้าปกกระหม่อม
ปกเกล้าปกกระหม่อม
ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
นิราชทุกข์
นิราชทุกข์
นิราชภัย
นิราชภัย
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ตลอดจิระทิตะสมัย
ตลอดจิระทิตะสมัย
สืบต่อไปเถิด
สืบต่อไปเถิด
โอ้
ระวังจะดีดนะครับ
ระวังนะครับระวังนะครับ
ต่อมาก็จะขอพูดถึงวิธีการปักธงนะคะว่าการนำธงไปปักในอดีตนั้น ในการทอธงนั้นในสมัยก่อน นะจะเป็นการทอธงของ ชาวตำบลนครไทยของสามหมู่บ้าน นะประกอบไปด้วยบ้านวัดเหนือบ้านวัดหัวร้องบ้านวัดกลางและหมู่บ้านใกล้เคียงอย่างที่กล่าวไปแล้วใช่ไหมคะชาวบ้านจะ นำฝ้ายที่ตนเองเนี่ยได้ปลูกขึ้นมาเนี่ย นะคะมาร่วมมือกันบริจาค นะร่วมมือนำดอกฝ้ายมาพากันมาอิ่วมาทำเป็นเส้นใหญ่ นะแล้วก็ร่วมมือกันในการทอธงเพียงแต่ว่าจะนัดกันทอที่วัดหรือนัดกันทอที่ บ้านผู้นำคนใดคนหนึ่งเท่านั้น และการเพราะว่า ผู้หญิงนครไทยในสมัยก่อนเนี่ย ทุกคนจะทอผ้าเป็น เพราะการทอผ้ามันแสดงถึงความพร้อมในการที่จะมีครอบครัวหรือบางปีเนี่ย เขาจะทอธงในวันเดียวและทำพิธีที่เรียกกันว่าจุลกฐินก็คือก็คือจุลกฐินเนี่ยเป็นการทอธงที่ว่าในร่วมมือกันในวันเดียวให้มันเสร็จหลังจากทอธงเสร็จแล้ว ก็ชาวบ้านก็จะร่วมมือกันในการทำการฉลองธงของตนเองมีการทำบุญตักบาตรหรือมีขบวนแห่ จากวัด มายังอำเภอใช่ไหมคะเออแล้วก็กลับไปยังชุมชนของตนเองในลักษณะนี้ วันที่สิบห้าค่ำ เดือน สิบสอง ตอนเช้าก็จะมีการทำบุญตักบาตร แล้วก็เสร็จแล้ว ก็จะนำเอาธงของแต่ละหมู่บ้านนั้น นะเดินทางขึ้นไปปักบนเขาช้างรวง ซึ่งเขาช้างรวงเนี่ยยอดที่ชาวบ้านนำปักนั้นก็จะมีอยู่ด้วยกันสามยอด ประกอบไปด้วยยอดเขาฉันเพนยอดเขายั่นไห่และเขาช้างรวงการเดินทางขึ้นเขาปักธงเนี่ย ในอดีตนั้น จะไม่สะดวกสบายเหมือนปัจจุบันเพราะจะต้องเดินทางข้าม ป่า หรือไร่นาต่างๆนะจะต้องนำเอามีด ที่จะไป ทำการตัดไม้เพื่อที่จะให้เกิดความสะดวกสบายในการเดินทาง เราจึงพบว่าในอดีตการปักธงนั้นส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ หรือจะเป็นคนที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวนะไม่ใช่วัยเด็ก แต่ปัจจุบันนี้การปักธงนั้น นะ ผู้ที่อยู่ในวัยเด็กสามารถไปร่วมได้เนื่องจากทางหน่วยงานของภาครัฐและคนในชุมชนได้ไป ทำให้เส้นทางการเดินทางนั้นมีความสะดวกสบายมากขึ้น ผู้ที่เดินทางไปปักธงตั้งแต่อดีตปัจจุบันนี้จะประกอบไปด้วยพระสงฆ์ที่ชาวบ้านได้นิมนต์ไว้หรืออีกส่วนหนึ่งก็คือที่ท่านได้ศรัทธาที่จะเดินทางไปร่วมงานปักธงด้วยตนเอง การปักธงนั้นเดิมนั้นจะมีชาวบ้านหนองรานบ้านเนินเพิ่มบ้านหนองน้ำสร้างบ้านบ่อไอ้จอกบ้านนาหัวเซ บ้านวัดเหนือวัดกลาง เข้าไปร่วมมือกันปักธงโดยโดยที่ชาวบ้านที่เดินทางไปนั้น ก็จะไป เมื่อถึงถ้ำฉันเพลก็จะไปทำการเลี้ยงพระที่ถ้ำฉันเพลก่อน เสร็จจากพระฉันเพลเรียบร้อยแล้ว จึงจะนำเอาธงที่ชาวบ้านร่วมกันทอนั้น ไปปักธงของวัดเหนือจะปักธงบนเขา ฉันเพล ธงของวัดกลางจะปักธงบนเขายั่นไฮ ธงของวัดหัวร้องจะปักธงบนเขาช้างร้วงก็จะสวดชัยมงคลคาถา และ ทำนำเอา ธงนั้นไปผูกที่ปลายไม้ไผ่เช่นเดียวกันแล้วก็ปักธง เมื่อประมาณปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทางอำเภอนครไทยก็ได้มีการเชิญชวน ชาวบ้านจากหมู่บ้านต่างๆตำบลต่างๆนะได้เข้ามาร่วม ในประเพณีนี้โดยมีการจัดขบวนแห่โดยมีการประกวดธงเราเห็นภาพของ คนนครไทยแต่ละตำบลเข้ามามีส่วนร่วมหรือมีบทบาท ในแง่ของประเพณีปักธงชัยแต่ละตำบลก็ได้นำเอาประเพณีนี้เข้าไปบรรจุอยู่ในแผนของตนเองใช่ไหมคะในส่วนนี้และนอกจากเป็นบทบาทหน้าที่ของ หน่วยงานของ องค์การบริหารส่วนตำบลแล้วเราเห็นได้ว่าก็จะได้รับความร่วมมือจากชาวนครไทยทุกๆตำบลที่ถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่ที่จะร่วมมือกันในการอนุรักษ์ประเพณีนี้เข้าไว้ ทำให้ประเพณีปักธงชัยของเรา ในสมัยนี้จึงแตกต่างจากอดีต ส่งผลทำให้ประเพณีปักธงชัยเป็นที่รู้จักแพร่หลาย ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากชุมชนอื่นๆเข้ามาท่องเที่ยวของชุมชนนครไทยค่ะ นี่
ระวังนะครับระวังนะครับ
และนี่คือเรื่องราวของความรักความศรัทธาของคนนครไทยที่มีต่อองค์พ่อขุนศรีอินทราทิตและเมืองนครไทยแห่งนี้ครับ วิดิทัศน์ชุดยอยศยิ่งฟ้าศรีอินทราบดีสืบสานประเพณีปักธงชัยยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับ